และก็ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าไหม ดีไหมนี่ก็เป็นผลพวงจากการรัฐประหารสมุนอำนาจเผด็จการมันเกิดขึ้นแต่บุคคลคนนี้ ได้ไปสอยเขาใหญ่เที่ยง เป็นตัวอย่างที่สอยอำนาจเผด็จการในครั้งแรก เขาใหญ่เที่ยงอยู่ที่ไหน โคราชใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อจากนี้พบกับนักสู้ แห่งที่ราบสูง ประตูสู่โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันปรบมือดังๆต้อนรับแรมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์ครับพี่น้องที่เคารพครับ
สองมือพนมกลับลงกลางใจ พี่น้องเสื้อแดงมากมายยังคงห่วงใยและไม่ลืมกัน แรมโบ้อีสานกลับมาแล้วด้วยรักผูกพัน คือฮอดกันบ่จอมขวัญส่วนแรมโบ้นั้นคือฮอดจับใจ เพราะต้องผัดพากจากไปเกือบปีเจ็บปวดชอกช้ำชีวิตเรือที่สุดจะทนไหว เห็นภาพเพื่อนพ้องพี่น้องมาถูกยิงตายผ่านฟ้าระประสงค์มากมายจับตัวคนร้ายไม่ได้สักคน กลับมาครั้งนี้ขอเอาชีวิตเดิมพัน แรมโบ้อีสานประกาศกล้าเดินหน้าท้าชน เอาตัวคนผิด คนสั่งฆ่าประชาชน เอามาลงทันให้สมเจตนารมณ์ของคนเสื้อแดง สวัสดีครับพี่น้องคนเสื้อแดง คิดถึงกันไหมครับ เพราะต้องผัดพากจากไปเกือบปีเจ็บปวดชอกช้ำชีวิตเหลือที่สุดจะทนไหว เห็นภาพเพื่อนพ้องพี่น้องมาถูกยิงตายผ่านฟ้ารัฐประสงค์มากมายจับตัวคนร้ายไม่ได้สักคน กลับมาครั้งนี้ขอเอาชีวิตเดิมพัน แรมโบ้อีสานประกาศกล้าเดินหน้าท้าชน เอาตัวคนผิด คนสั่งฆ่าประชาชน เอามาลงทันให้สมเจตนารมณ์ของคนเสื้อแดง ขอบคุณครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย มาครบรอบ พี่น้องครับ ผ่านมา6 ปีเต็ม กับความขมขื่น ความเจ็บปวดที่พี่น้องประชาชนได้รับ และบุคคลที่น่าสงสาร และบัดนี้ยังกลับบ้านเมืองไม่ได้เลย คนที่ถูกกระทำเหมือนกับพวกเราแต่พวกเรายังอยู่ในประเทศได้แต่อีกคนอยู่ประเทศไทยกับประเทศไทยไม่ได้เป็นบุคคลที่น่าสงสารนั่นคือนายกในดวงใจของเราพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเอาปรบมือให้กำลังใจท่านทักษิณชินวัตรพี่น้อง6 ปีเต็ม ที่มันยึดอำนาจ 19 กันยายน 49 ทำให้นายกในดวงใจของเราไม่สามารถกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนได้พี่น้องครับมันยัดเยียดข้อกล่าวหา มันตั้งตุลาการเพื่อเข็นฆ่า บุคคลที่เรารัก พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วิธีการอย่างนี้ให้พี่น้องกลับไปถามแต่ละคน ไอ้พวกยึดอำนาจ 19 กันยา ที่ไปวางแผนที่บ้านในปีมาลากุลช่วยถามมันหน่อยได้ไหมว่า6 ปีผ่านมาประชาชนได้อะไร ช่วยตอบครับเลี้ยงหน้ามาตอบกันเลยไอ้พวกคณะปฏิวัติทั้งหลายพวกคณะคมช.ทั้งหลายไอ้พวกยึดอำนาจทั้งหลาย เลี้ยงหน้าถามมันทีละคนสิครับ6 ปีประชาชนไม่ได้อะไรเลยมีแต่ความชิบหายและประเทศไทยถอยหลังลงคลองพี่น้อง ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเดียว ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนพี่น้องรู้ไหมอะไร พี่น้องครับ ความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยหลังการยึดอำนาจ19 กันยา 49 คือไอ้พวกนายพลทั้งหลาย ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากไม่ต้องไม่ผมสบายแล้วผมเปียกหมดแล้ว ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายคืออะไรไหมพี่น้อง คืออะไรรู้ไหม ก็ไอ้พวกนายพลที่ยึดอำนาจมันรวยทุกคนครับพี่น้องมันรวยทุกคน ช่วยไปตรวจสอบทรัพย์สินไอ้คณะยึดอำนาจหน่อย ช่วยไปตรวจสอบทรัพย์สินไอ้คณะคมช.หน่อย ไอ้พวกนายพลทั้งหลายที่ไปวางแผนกันที่บ้านในปีเวลากุลแล้วก็ประกาศยึดอำนาจ19 กันยา มันรวยขึ้นทุกคนใช่ไหมพี่น้อง เข้ามาสู่อำนาจ มาแสวงหาผลประโยชน์ มากอบโกยมาโกงกินไม่เคยทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เพื่ออำนาจของพวกพ้องตัวเองเท่านั้น และในที่สุดตัวเองก็เสวยสุขรวยเอามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและเป็นเช่นนั้นใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ มันเป็นความขมขื่นเจ็บปวด แต่ไอ้ผมนี่พูดอะไรไปประเดี๋ยวก็เข้าไปอยู่กับเจ๋งดอกจิกอีกแล้วครับพี่น้องครับ พอพูดอะไรมาก มันก็อ้างจะถอนประกันไอ้ฝ่ายค้านไอ้ฝ่ายเผด็จการไอ้สมุนอำมาตย์ไอ้พรรคแมลงสาบมันก็จ้องที่จะถอนประกันอย่างเดียวเลยพี่น้อง ถามว่ากลัวไหม ก็พวกเราจะต้องไปอยู่ในคุกในตาราง มันก็ไม่ได้กลัวหรอกพี่น้องความเป็นความตายมันก็ผ่านมาหมดแล้วไอ้คุกตารางก็ ไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอต่อพี่น้องนั้นมันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง ถ้าเกิดไอ้พนักแมงสาบทั้งหลายเนี่ย ช่วยตอบสิ ช่วยตอบทีว่าประชาธิปัตย์นั้นสนับสนุนการยึดอำนาจใช่ไหมช่วยตอบหน่อยได้ไหม ไม่เห็นพรรคแมลงสาบพรรคประชาธิปัตย์นั้น มีใครกล้าออกมาพูดสักคน แต่เวลาที่เขายึดอำนาจบ้านเมืองเสียหายย่อยยับแล้วไม่เคยออกมาต่อต้านไม่เคยออกมาปกป้องประเทศชาติและประชาชน สมควรเป็นฝ่ายค้านตลอดชาติครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมเห็นใจพี่น้อง พี่น้องคนเสื้อแดง ได้โปรดเข้าใจเถอะว่า6 ปีที่ผ่านมาความเจ็บปวดความขมขื่นพวกเราเฝ้าระวังตัวตลอดเวลา พวกเรารวมกลุ่มรวมพลังรวมกลุ่มกันตลอดเวลาเพื่อที่จะเตรียมการต่อต้านการยึดอำนาจการทำการรัฐประหารอีก พวกเราเตรียมตัวตลอด ไม่ได้กินไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องออกเคลื่อนไหวรณรงค์ให้พี่น้องมีความตื่นตัวตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ยึดอำนาจขึ้นมาอีก เพราะเราไม่ต้องการที่ให้ประเทศชาติมันเสียหายย่อยยับไปยิ่งกว่านี้อีก และผมก็เชื่อมั่น ได้โปรดเข้าใจสสที่เป็นเสื้อแดง ไม่ว่าจะเป็นหมอเหยงหมอเหวงไม่ว่าจะเป็นวรชัย เรียก หมอเหวง เรียกทบทวนดูว่าเรียกถูกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสสหมอเหวงไม่ว่าจะเป็นสสนะครับณัฐวุฒิไม่ว่าจะเป็นสสจตุพรไม่ว่าจะเป็นสสวรชัยสสก่อแก้วสสเสื้อแดงทุกคนพี่น้องสสวิภูแถลง ก็ได้นำเสนอ ต่อ พรรคต่อสภาต่อรัฐบาลตลอดเวลาว่า บ้านเมืองมันถึงเวลาที่เราจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เราพยายามทุกรูปแบบแล้ว แต่พวกมันก็ยังขัดขวางอยู่โดยเฉพาะไอ้พรรคแมลงสาบและไอ้พันธมิตรม็อบโกเต็กใช่ไหมพี่น้อง มันก็ยังขัดขวางอยู่ บ้านเมืองเรากว่าจะเลือกตั้งกว่าจะมีนายกเก่งอย่างนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นมาบริหารประเทศชาติกว่าจะมีนายกสตรีที่เข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนกว่าเราจะได้อำนาจรัฐกลับคืนมา ผมเข้าใจครับ แรมโบ้อีสานเข้าใจ และผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เข้าใจ ว่าทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าเราหักอีกทีเราก็จะสูญเสียอำนาจรัฐไปอีกพี่น้องอยากสูญเสียอำนาจรัฐอีกไหม เราไม่อยากเพราะพี่น้องต้องเข้าใจ ว่าขณะที่เราเป็นฝ่ายค้านหรือเราไม่ได้เป็นรัฐบาลนั้นพวกเราต้องติดคุกพวกเราต้องติดตารางพวกเราต้องถูกไล่ล่าต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศพวกเราต้องถูกฆ่าถูกแกล้งพวกเราต้องถูกกระทำเล่นงานทุกรูปแบบโดยอำนาจรัฐของรัฐบาลที่มันเป็นอยู่ในขณะนั้น ถ้าให้มันกลับมาเป็นรัฐบาลอีก พวกเรา ลำบากครับ พวกเราลำบากเรายอมได้ไหม ดังนั้นเรายอมไม่ได้ ยอมไม่ได้เด็ดขาด ที่จะให้ ผลพรรคแมลงสาบทั้งหลายสมุนอำมาตย์ทั้งหลาย ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกเหตุผลเนื่องจากว่า มันเข้ามา มันก็จัดการกับพวกเราทันทีและมันก็จะจัดการสั่งฆ่าพี่น้องประชาชนอีกทันที 98 ศพ บาดเจ็บ 2,000 กว่า มันเคยออกมารับผิดชอบไหมพี่น้อง 98 ศพ บาดเจ็บ 2,000 กว่า สูญหายอีกไม่รู้เท่าไหร่ มันเคยออกมารับผิดชอบไหม ถ้าเกิดมันเป็นรัฐบาลอีกพี่น้องเอ๋ยอย่าว่าแต่98 ศพเลยอย่าว่าแต่บาดเจ็บ 2,000 กว่าเลย ผมว่าจะตายอีกมากมายครับพี่น้องจะตายอีกเป็นเบื่อครับพี่น้องครับ ดังนั้น วิธีการแนวทางของรัฐสภาแนวทางของสภาผู้แทนราษฎรแนวทางของรัฐบาลแนวทางของพรรคเพื่อไทย มีวิธีการที่ค่อยเป็นค่อยไปและต้องการที่จะ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ต้องการที่เอาประชาธิปไตยมาอยู่ในมือพี่น้องอยู่แล้วพวกเราต้องให้กำลังใจรัฐบาล พวกเราต้องให้กำลังใจนายกปูเอาขอเสียงปรบมือหน่อย เชื่อพี่น้อง เมื่อเรา <coughs> ทนความเจ็บปวดมามากแล้ว เราจะทนความเจ็บปวดต่อไปอีกหน่อยไม่ได้เหรอ เมื่อเราทนความเจ็บปวดมามากแล้ว เราทนอีกนิดเดียวเพื่อให้บ้านเมือง มันเป็นประชาธิปไตย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่านะครับผมทนได้พี่น้องคนแสดงส่วนใหญ่ก็ทนได้และเราจะไม่ยอมเพียงพล้ำให้พวกมันอีกต่อไปพี่น้องครับ ก็อย่างที่รู้ข่าวกันว่าแรมโบ้ป่วย ไม่ได้จัดรายการประชาชนข่าว ต้องหยุดพักรักษาตัว วันนี้ก็เอาสังขารที่ไม่สมบูรณ์เอาสังขารที่ไม่เจ็บป่วยไม่สบาย มาร่วมกับพี่น้องด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่สบายแต่ผมก็มีหัวใจที่สู้ สู้ และไม่มีวันถอย ไม่มีวันถอย จะเป็นจะตาย จะเจ็บไข้ได้ป่วย จะพิกลพิการอย่างไรไม่มีถอย ไม่มีถอย จะสู้จนกว่าบ้านเมืองจะเป็นประชาธิปไตยไหมครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ